อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเชยไปเลย
ตรงนี้แหละนี่แหละ อีหมันไส้มานานละมันไส้มานานละ มีอาวุธเหรอโอ้ย มา9เชด3แต้ม มา บอด เจ้ามันโกงสัตว์ โอเค ออกแล้วกัน
ชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อนาดูดครับพี่ครับ
สวัสดีครับนาดูด ผมชื่อนาเด้าครับ
โอ้ยนาเด้าอู้เดี๋ยวต้องเจอนาว้าวอีกคนนะครับจุดนี้ที่เหมือง
นี่ช่างชินนี่หว่า
มันมีพลังงาน
ช่างชินเอารอยสักที่หน้าออกอะฮะ ผมไม่ชอบหน้าช่างชินเลยอะอ๋อนี่ไม่ใช่ช่างชินจริงๆป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเสียงเหมือนกันเฉย
อ๋อโอเคโอเคผมนึกว่าช่างชินแอปมา
ผมนาดูดเองครับ
โอเคครับนาดูดผมนาเด้าครับ
ครับยินดีที่ได้เด้าเอ้ยได้รู้จักนะครับ
อ๋อมาที่ หลังขาผมได้เลยฮะลอง
อย่าท้าผมนะ เดี๋ยวผมเรียกเพื่อนมาเด้านะ
เจ็ดเค ไป airdrop ไหมเนี่ย
อันนี้เขาติด story เขายังเข้า story ไม่ได้ครับวันเขายังไม่ครบ เดี๋ยวผม
airdrop มันไม่ใช่ story เนี่ยเป็นกิจกรรม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไปต่อยได้กิจกรรมมันไม่ได้เป็น story ฮะ
หมอฉีดยาให้หน่อยดิเขาจะฮิวไหม
คุณชโลก คุณชโลกครับ
คนไหน
ใจเย็นครับ
คนไหนจะฉีดยา
สีชมพูสีชมพู
วันนี้คนเยอะไหม
ยกมือได้ไหม
ถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกัน
ชิดูมิกกี้เมาส์
เก็บภาพไว้ก่อน
มิกกี้เมาส์
อยู่ไหน มิกกี้เมาส์
อืม
แค่งานผม
ช่างภาพพี่ดีต้องมุมอย่างนี้แหละปัง หนึ่ง สองไป
เลมอนกูจะออก Discord แล้วนะกลับห้องแล้วนะ
ไอ้ รถไปบ่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมมาไม่ได้
รถอยู่นิ่งเฉยเลย
กดเป็นคนขับหรือเปล่าตอนนี้
ใช่ไหมใช่แล้ว
เอ้ากดเดินหน้าเลย
พี่เขาจะ
กดแล้วก็ได้
แย่แล้ว
ตายแล้วสงสัยได้เดินไปแล้ว
ไม่ต้องมาแล้วไม่ทันแล้ว
โอเค รออยู่นี่แหละ
จัดไป
รออยู่นี่แหละ
จัดไป
ไปเลยเร็วๆนัวเลย
อุ้ย เฮียเราพวกเดียวกันนะเฮีย เอานัวดินัวดิ เนี่ยพวกเดียวกันนี่แหละมันตรงนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย หมาเหรอเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆก่อนไอ้พ่อหนุ่ม ตรงนี้แหละนี่แหละ อีหมันไส้มานานละ มันไส้มานานละ อย่าดิแล้ว คนเยอะแยะ อุ้ย ทำไมเขามีไม้ โอ้ย
เอาคนมีอาวุธก่อน
เดี๋ยว กล่องกูต้องถือโอ้ย อย่า มีอาวุธเหรอโอ้ย อยากยืนแต่ยืนไม่ไหว แล้วทำไมตะกี้ airdrop มีคนถือไม้เบสบอลด้วยวะ
เอออันนั้นคือเขา craft ของได้ไงอาวุธมัน อาวุธเพิ่งเข้าได้ไม่นานนี่เองพี่
ก็ว่าอยู่ดีเดินมาหวดสองทีตายเลยแม่ง
อาวุธนานแล้วก็ เขาขาย ตอนนี้มัน โอกาสครับได้10%เขาขายกันอยู่ 2,000 2,000 OC นะ
อ๋อก็แพงเอาเรื่อง
แต่ว่าเวลาบวกก็คุ้มอยู่
โอเค
มีไม้เบสบอลนี่ต้องโดนก่อนนะ
กำลังจะ หวดมาได้สองที ล่วงเลย อยู่ไหนหรือ
อยู่954
ในเมืองเหรอ
ไม่ตรง แถวแถวที่ขุดนั่นแหละ
อ๋อกลับมาก่อนกลับมาที่เดิม
โอ้โหไกลเลยนะนี่
เอา
เดี๋ยวรอถนนใหญ่ได้ไหม
กำลังมาขุดเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
นัดต้องช่วยแล้วเด้งโคตรบ่อยเลย แต่ว่ามันไม่ได้เด้งเหมือนคราวก่อนที่เด้งเป็นหน้ากราฟิกนะนี่คือหลุดออกจากเกมไปเลยอะ ไม่รู้เกิดจากอะไรงงมาก
มันต้องมีโปรแกรมอะไรมาขัดขวางทักอย่าง
ใช่ทุกทีมันจะขึ้นเป็น error แล้วให้มันจะเหมือนแบบ loading แล้วก็บอกว่า GPU แต่นี่แบบ อยู่ๆมันก็เด้งออกไปเลยเหมือนแบบ
เอาแล้ว
ไม่ได้เรื่อง
มาแล้วนะ
Surprise motherfucker.
วันนี้เล่นไม่ได้เลยเว้ย
พี่ใจเย็นมันไม่มีของ
เกิดอะไรขึ้น
พูดหยอก
ทุกคนมารวมตัวกันเพราะว่าโดนผีหลอกมา
แล้วมาทำอะไรกันตรงเนี้ย
ไอ้นะ
ไม่รู้
นี่ไงผี
ถามได้
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย
ถามนายกที
แล้วใครดึงมาเนี่ย
ใครดึงมา
โดนผีดึงหัวมา
ใช่
โอ้ยทุกคนไปทุกคนไปดึงกลับดึงกลับใครก็ได้คนหนึ่งอ่ะ ดึงกลับหน่อย
เดินกลับดีกว่าเดินกลับดีกว่า
ไปเดินกลับกัน
อยู่
โอ้โหเดินกลับเลยเหรอเยี่ยมเลยเยี่ยม
เดินกลับยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ทำเพื่อ
อุ้ยอุ้ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยช่วยไปเลย
โอ้ my god
ต้องพาว
โอเค
กูว่าไม่ใช่นายกก็ล่ะ
คุณหมอแถวนี้
ช่วยด้วย
หิวมาหน่อย
ไอ้พวกหน้าไอ้พวกหน้าบ้านนะ
มีคุณหมอไหม
ใครสนุกครับ
ใครฉีดออกมาครับใครฉีดออกมา
ฉีดยาค่ะ
ใครฉีดออกมาครับใครฉีดออกมาครับ
รถไม่มีด้วย
ไม่มีรถอะนะทำไงดี
เดี๋ยวเอารถเอาไปไหม
ค่อยคุยกันได้หน่อย
คือผมอยู่เกาะครับ
เดี๋ยว
ไปส่งผม
เดี๋ยวไปเรียกรถเดี๋ยวไปเรียกรถเอ้ยไม่ได้เรียกรถไม่ได้
มีนะมีคันนึงนะเอาไหม
มีเดี๋ยวคันนี้
คันเล็กคันเล็ก
แป๊บนึง ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมเจ้าตายล่ะ
ขึ้นรถอีกทีตายเลย
ตกแมปเหมือนกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ๆก็ตกแมป
อันนี้เป็นอะไรกันครับเนี่ย หมอล้อด้วย
หมอ
เป็นเพื่อนกันครับ
หมอ
ผมชอบหมอคนนี้เหลือเกิน
หมอเขาไม่พูดไปจาสักคำเลย
เขาไม่สนใจผู้ใดเลย เราไปรับเขาดีไหม
ตามหน้าที่
เดี๋ยวผมไปส่งฮะ
เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ครับ
ผมกำลังจะเข้าเมืองพอดีเลย ผมกำลังจะเข้าเมืองพอดีเลยฮะไปด้วยกันฮะ
โอเคขอบคุณครับ
แต่ดันตกแมปซะก่อน
เอา
นัดมาร์คให้หน่อยดิ คิดว่าโดดทันแล้วนะเมื่อกี้
คิดทันอยู่แต่ว่าขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งอะ ตายเลย
ขึ้นรถทำไมเราต้องมีขึ้นรถแล้ว
ลอง
วันนี้สงสัยจะไม่ได้นอนแล้วล่ะ
รถใครนี่
เฮ้ยนี่มันรถเพื่อนแจ็คนี่หว่า
ใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่าตกแมปเหมือนกันนะ
น่าจะใช่
ลองโทรหาเขาไหมนัด
เขาไม่ติดจ้า
โอเคซาโยนาระ
น่าจะ